ค่ะ สวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะคะ พบกับช่องป้าจอยเกษตร 5G คือเก่านะคะ ภาพที่เห็นอยู่นี่นำพาพี่น้องของเฮามาเบิ่งวิธีการเอาดอกทุเรียนเนาะพี่น้อง ถึงช่วงเทศกาลเอาดอกทุเรียนแล้วนะพี่น้อง สำหรับมือใหม่ พูดถึงแล้วป้าจอยก็มือใหม่คือกันนะคะพี่น้อง แต่ว่ามีสิ่งเล็กๆน้อยๆก็ได้นำมาเผยแพร่ให้พี่น้องของเฮาได้รับรู้กัน นี่คือช่วงที่เฮาจะเอาดอกทุเรียนนะคะ ตัวนี้เพิ่งได้รับผลผลิตปีที่แล้ว เป็นครั้งแรก เป็นปีแรกนะคะ ทุเรียนตัวนี้ได้ 7 ปีแล้วนะพี่น้อง ได้รับผลผลิตปีกายนี้นะคะ วิธีเอาของเฮาก็คือทำความสะอาดโคนต้นของทุเรียน อันดับแรกเนาะ ทำความสะอาดโคนต้นทุเรียนเฮานี่ แบบนี้เลยนะคะพี่น้อง ให้พื้นดินของเฮาเนี่ยแห้ง อันนี้คือช่วงที่เฮาเริ่มต้นเอาแล้ว ให้พื้นดินของเฮาช่วงนี้แห้ง หยุดน้ำสักประมาณ 3 วันนะคะพี่น้อง แล้วกิ่งก้านสาขาหมู่เนี่ยให้เอาออกเลยนะพี่น้องคะ นี่ ตัดออกได้เลยนะคะ เพื่อที่จะสร้างตาดอกนะพี่น้อง เอาออกแบบนี้เลย แล้วก็มีเครื่องตัดนะพี่น้อง ใส่เครื่องตัดออกนะคะ ตัวนี้ทำความสะอาดพื้นให้สะอาดก่อน กวาดใบ แล้วก็เอาไปกองไว้แบบนี้นะพี่น้อง ไปกองไว้แบบนี้ แล้วก็ใส่ไฟสุมเลย เพื่อที่จะทำให้ หนึ่ง ขับไล่แมลง ไล่เพลี้ยออกจากต้นทุเรียนได้คือกันนะพี่น้อง อันดับสองก็คือทำให้ตาทุเรียนแสบ เขาว่ามาเนาะ ตาทุเรียนแสบแล้วมันก็จะทำให้ออกดอกนำ แล้วก็บ่แม่นแต่ค่าสุมไฟเด้พี่น้อง มีการฉีดสารเปิดตาดอกนำนะคะ อันนี้ความรู้เล็กๆน้อยๆนำมาฝากกันนะพี่น้อง มีพี่น้องของเฮาถามว่าของป้าจอยเนี่ยได้จักตัน บ่พอตันดอกพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นหน่วยเริ่มปีแรก แต่หน่วยเขาใหญ่มากเด้ การเอาดอกทุเรียน เอาหน่วยทุเรียนเนี่ย อย่าเอาไว้หลายหน่วย ต้นหนึ่งเอาไว้สักประมาณสี่หน่วย ห้าหน่วยแบบนี้นะ มันจะทำให้หน่วยทุเรียนของเฮาเนี่ย ลูกหนึ่งประมาณ 5 กิโลขึ้นไปนะคะ นี่คือเทคนิคของเฮานะพี่น้อง แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งกิ่งต้นนี้เพิ่นตัดแต่งแล้วเรียบร้อย เพื่อที่จะทำให้ดอกของทุเรียนของเฮาเนี่ยออกมานะคะ ถ้าเฮารดน้ำเนี่ย มันจะเป็นยอดเด้อพี่น้องจ้า ถ้าเฮารดน้ำมันจะเป็นยอด ช่วงนี้ให้ปิดน้ำก่อนประมาณ 3 วัน เฮาหยุดน้ำเนี่ย มันจะทำให้ออกดอกออกมานะคะ อุ้ย สำลักควันแล้วพี่น้องคะ
หมู่เขาบ่ทันกลับเด้ เขาด่าแท้แล้วบัด
เอาออกเบิดบ่ กิ่งม้วนนี่ อยู่ในง่าเอาออกให้หมดเลย
อืม เอาออก
ยอดอ่อนยอดแก่เอาออกให้หมดเลย
อืม
เอาออกให้มันสะอาดแบบนี้เนาะ
อืม
หยุดน้ำจักมื้อบัดนี้
นี่ 7 มื้อ
สาม โอ้ เจ็ดบ่
7
หยุดน้ำ 7 มื้อ อ๋อ อันนี้ตาดอกมัน โอ้ นี่ตาดอกมันนี่
นี่ นี่กำลังแตกออกมา
ใส่
นี่
อ๋อ ฉีดยาเสริมตาดอกนำ แม่นบ่
เห็นแล้วเวลามัน เห็นคักกว่านี้จั่งซี้ เห็นหลายกว่านี้นะ
มันออกดอกแล้วตัวนี้ เอาก่อนหมู่เลย โอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ป้าจอยเกษตร 5G ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ ให้น้ำทุกๆวันตอนเช้าหลังจากที่เรางดน้ำไปประมาณ 3 วันถึง 7 วันนะพี่น้อง 3 วันถึง 7 วันนะคะ ก็ดูแลไป ถ้าเกิดว่าหยุดโดนเกินไปมันจะทำให้ ต้นทุเรียนเฉาได้ นะคะ บางครั้งก็ 3 วัน บางครั้งก็ 7 วันนะคะ โอเคค่ะพี่น้องคะ
ตัวนี้เขาเอิ้นกักโศกเด้อ
อิหยังเกาะ
เขาเอิ้นกักโศก
อ๋อ กักโศก
กักโศกก็คือกวาด
ถ้าเกิดว่าเรา หยุดให้น้ำ 3 วันเนี่ย ก็เบิ่งไปนำ ถ้าเกิดใบของเรา ยังสดชื่นอยู่ ก็ให้หยุดน้ำต่อนะคะ นี่ล่ะเทคนิคของการ เอาดอกทุเรียน แต่ว่าให้ปิดน้ำ หยุดให้น้ำบ่เกิน 7 วันนะพี่น้อง หยุดให้น้ำไม่เกิน 7 วัน ถ้าเกิน 7 วันนั่นก็คือย้านมันเหี่ยวเฉานะพี่น้องคะ ช่วงระยะ 3 วันนี่บ่เหี่ยว แต่ว่าวันที่ 4 นี่เราต้องเฝ้าระวังดูแลอย่างใกล้ชิดเลย โอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ